สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ส้มโออีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุซอแสงมงคลสาขาโรจนะค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ส้มโอจะพาชมรถนะคะ ของลูกค้าพี่ส้มโอเองเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ กับรุ่น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เครื่อง สองจุดสอง เกรด L นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถของน้องสสิวิมลนะคะ เอฟ ซี จากชัยนาทกับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างและลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่น L นะคะ ตัวยกสูงของเราไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยค่ะ มีไฟ daytime ให้แล้วนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะมีตัวขีดสีเทาแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีเงินนะคะ แล้วก็แผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะสำหรับรุ่นตัวยกสูงนะคะ Highlander ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเราโหลดจัดทรงมาแล้วนะคะที่ หน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สาม นิ้วนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกในส่วนของการโหลดไม่เตี้ยมากนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากโหลดเป็นทรงยีราฟเตี้ยกว่านี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ คันนี้นะคะเราใส่เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านยกสีน้ำตาลหยอดแดงนะคะ ในส่วนของ accessory ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ คันนี้เราจะรัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้นะคะ ถ้าเราโหลดเป็นทรงยีราฟเนี่ย ยางเราจะใส่เป็น สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ก็ได้นะคะ ในส่วนของคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ในส่วนของ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะคะ เรามีสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ก็จะมีสีดำ สีเงิน สีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ดีไซน์รถให้เป็นตัวเราได้เลยนะคะ ตามความชอบของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของคันนี้ลูกค้าเลือกติดฟิล์มเป็นฟิล์มฟ้าใสแบบนี้เลยค่ะ ฟิล์มพี่ส้มโอก็มีสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ สีเขียวใส สีฟ้าใส และสีดำที่สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมติดกันศาสตร์เป็นของ Isuzu ซอแสงมงคลด้วย นี่แบบนี้เลย มีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของทางด้านท้าย คันนี้นะคะเราก็จะมาพร้อมกับกระบะ liner นะคะ คันนี้ก็จะใส่ให้ลูกค้าแล้ว นี่แบบนี้เลยนะคะ ชุดของของแถมนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลย แล้วก็ไฟท้ายคันนี้นะคะ จะเป็นไฟท้ายตัวใหม่นะคะ ไฟท้ายแบบสามชั้น Triple Armor นะคะ มาพร้อมกับมือจับสีเงินนะคะ แล้วก็กล้องมองถอยแบบ built-in นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะสำหรับตัวยกสูงจะเป็นกันชนท้ายแบบสองชั้นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่น L นะคะ กุญแจก็จะมาเป็นกุญแจรีโมทให้ลูกค้าสองดอกนะคะ ให้ลูกค้าใช้เป็นกุญแจจริงกับกุญแจสำรองสลับกันใช้สองดอกได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้พี่ส้มโอมีของแถมให้ลูกค้าอีกค่ะสำหรับตัวล็อกฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกฝาท้ายแบบ central lock นั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากดปุ่มล็อก กระบะก็จะล็อกแบบนี้นี่กระบะก็จะล็อกนะคะ ถ้าเรากดปุ่มปลดล็อก นี่กระบะก็สามารถเปิดได้ค่ะ ป้องกันการสูญหายของไฟท้ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่ส้มโอจะพาไปชมในส่วนของภายในนะคะว่า รุ่นนี้นะคะออปชั่นภายในเป็นอย่างไรบ้าง มาชมในส่วนของทางด้านในรุ่น L กันนะคะของเราก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ซึ่งมีปุ่มมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะสำหรับ เบาะผ้านะคะคันนี้จะมาเบาะผ้าลายใหม่นะคะสำหรับเป็นรุ่น L นะคะ รุ่น L เราจะมีสองเกียร์ด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ คันนี้เลือกเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แบบหก สปีดค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้ว รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แล้วนะคะ แล้วคันนี้นะคะในส่วนของของแถมพี่ส้มโอมีตัวกล้องหน้ารถ เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าจองเดือนนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นรุ่นนี้แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับรถแบบนี้หล่อๆ พร้อมขับกลับบ้านได้เลยค่ะ เอกสารนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับอาชีพพนักงานนะคะ ใช้แค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ อาชีพค้าขายก็สามารถออกได้เพียงลูกค้ามีหน้าร้านและ statement ให้ตรวจสอบก็สามารถออกรถได้แบบสบายๆไปเลยค่ะ ในส่วนของของแถมนะคะ มาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนนะคะ ฟิล์มล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่มาให้ลูกค้าพร้อมหมดแล้วค่ะ จบในโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ใครที่สนใจนะคะรถหล่อๆแบบนี้ โทรหาพี่ส้มโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ พี่ส้มโอยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ส้มโอขออนุญาตไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ